สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยนะครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันถ้าใครมีที่สัก100ตารางวา104 105ตารางวาเนี่ยอยากได้บ้านสไตล์มินิมอลนะฮะมีห้องนอนสัก3ห้องนอนห้องน้ำสัก2ห้องพื้นที่รวมมาสัก230ถึง260ตารางเมตรพี่เอกคิดว่าคลิปนี้น่าจะโดนใจ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่พี่เอกออกแบบบ้านด้วยสไตล์มินิมอลเนาะเราก็มีจำนวน3ห้องนอน2ห้องน้ำทุกบ้านมันจะมีเรื่องเล่าเนาะพี่เอกพยายามจะเล่าเรื่อง story ให้ฟังเพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าทำไมพี่เอกไม่เอาหัวนอนไว้ตรงนี้ทำไมเอาห้องน้ำไว้ตรงนี้แล้วทำไมเอาห้องครัวไว้ตรงนี้หลักใหญ่คือเนื่องด้วยของทิศทางขนาดที่ดินแล้วก็ layout ของที่ดินต่างๆที่มันบังคับให้เราต้องจัดวางตำแหน่งอย่างนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของความต้องการของเจ้าของบ้านอันนี้เป็นเรื่องที่เผลอๆจะมากกว่าในเรื่องของข้อจำกัดทิศทางแล้วก็รูปร่างของที่ดินด้วยซ้ำนะครับทีนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังบ้านหลังนี้ก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยจะมี2เจนด้วยกันนะครับเจนแรกก็คือเจนที่เป็นคุณลูกนะครับมีครอบครัวแล้วนะครับอีกเจนหนึ่งก็คือเป็นเจนที่คุณพ่อคุณแม่นะครับเจนนี้ก็คือเราต้องการความสงบต้องการดูแลกิจการส่วนเจนของคุณลูกเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้ามารับช่วงกิจการอย่างเต็มตัวต้องมีชีวิตที่เป็นครอบครัวอาจจะไปทำงานข้างนอกบ้างมีงานที่เป็นงานอดิเรกเราต้องการใช้ชีวิตส่วนหนึ่งที่ยังแยกออกจากบ้านหลังใหญ่แต่ว่ายังอยู่ในพื้นที่บ้านเดียวกันขอพื้นที่ของส่วนลูกเนี่ยแยกออกมานิดนึงนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ เขาสามารถจะมาใช้พื้นที่ส่วนกลางที่เป็นห้องรับแขกห้องทานข้าวห้องครัวแล้วก็ บริเวณที่เป็นโซนที่อาจจะเป็นทำพวกสวนให้หลานที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อันนี้ก็ต้องเตรียมไว้นะครับอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการที่เราจะดีไซน์บ้านหลังนี้เลยนะครับอ่ะท่านั้นเรามาดูในเรื่องของที่ดินกัน ที่ดินของบ้านหลังนี้นะครับ16คูณ26 ก็อยู่ที่ประมาณ 104 ตารางวา ตัวบ้านที่พี่เอกทำเต็มพื้นที่เลยเว้นด้านซ้าย 2 เมตร ด้านขวา 2 เมตร ด้านหลัง 2 เมตร ด้านหน้า 2 เมตร ก็คือ 12คูณ22 นะครับ ตัวบ้านก็ออกมาที่ 260 ตารางเมตรนะครับ แต่นี้มันมีส่วนที่เป็นเว้าในเรื่องของ สวนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้แล้วก็เว้าไป 30 ตารางเมตร ก็เหลือพื้นที่ประมาณสัก 230 ตารางเมตรนะครับ ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนที่เราจะสามารถนำมาต่อขยายได้ในอนาคตนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า layout ที่พี่เอกวางไว้ยังไงบ้าง บ้านหลังนี้หันทางด้านทิศใต้ฉะนั้นทิศตะวันตกที่เราจะทำเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีสวนหน่อยอาจจะต้องมีต้นไม้นิดนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของทิศเหนือเนี่ยก็สามารถจะวางห้องนอนได้ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ได้รับ ความร่มตลอดเวลา ด้านใต้ก็ยังดีหน่อยที่ว่ามันเป็นบ้านหน้าแคบนะครับ บ้านหน้าแคบผ่านทางด้านใต้โอเค ส่วนที่เป็นด้านแคบของบ้านก็ไม่รับแดดเต็มๆ ก็ยังพอไหว เข้ามาตัวบ้านหลังนี้นะครับ เนื่องด้วยมันเป็นบ้านทรงยาวสไตล์มินิมอลเนาะพี่เอกก็เลือกหลังคาทรงจั่วนะครับ แล้วก็พอเราเข้ามาปุ๊บ ด้านซ้ายที่เป็นโซนจัดเอาไว้สำหรับโซนคุณลูกนะครับ แยกครอบครัวออกมา แต่ว่าก็สามารถจะใช้พื้นที่ร่วมกันได้ ตรงนี้ด้านซ้ายเลยนะพี่เอกจะให้เป็นห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวซะ แล้วก็มีระเบียงรอบกว้างๆเลย มีพื้นที่อเนกประสงค์อีกนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นกึ่ง outdoor รอบๆ ห้องนอนของส่วนนี้เลย ด้านขวาเนี่ยเป็นพื้นที่ใช้งานร่วมกัน ถ้าคุณออกจากห้องนอนก็สามารถจะใช้ห้องรับแขกตรงนี้ได้ ห้องรับแขกมีความกว้าง7คูณ4เมตร50เลย อันนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างพอสมควร ฉะนั้นในกรณีที่ครอบครัวขยายเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างจะเพียงพอแล้ว ถัดมานะครับ ตรงด้านหลังห้องรับแขกเนี่ยพี่เอกก็เซตเอาไปเป็นลานอเนกประสงค์ก็คือ เราสามารถจะปลูกต้นไม้ได้ทำเป็นสวนกลางบ้านก็ได้ หรือจะทำเป็นระเบียงนะครับไม่ต้องปลูกต้นไม้ออกมานั่งรับลมก็ได้นะครับ ถือว่ามีส่วนที่เป็น indoor และ outdoor อยู่ในบริเวณติดกันเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโถงทางเดิน ตรงโถงทางเดินเนี่ยด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่อเนกประสงค์ของที่เป็นครอบครัวของคุณลูก ทางด้านขวาเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่อเนกประสงค์ที่เราจัดเอาไว้นะครับสำหรับเป็นสวนก็ได้เป็นพื้นที่ระเบียงนั่งเล่นในอนาคต ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะโปร่งเลยนะครับ เรามีพื้นที่พอสมควรในการที่เราจะขยายพื้นที่การใช้งานได้ในอนาคต ไม่ว่าเราจะมีเจนที่ 3 ออกมา คือมีเจนหลานออกมาเนี่ยก็สามารถจะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะจะเป็นในโซนของห้องพระนะครับ ตรงห้องพระเนี่ยก็อยู่กลางบ้านเลย แล้วก็ถัดจากห้องพระเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่ทำเป็นสวนเป็นพื้นที่นั่งเล่นในอนาคตได้ แล้วด้านหน้าห้องพระเนี่ยครับนอกจากจะเป็นทางเดินธรรมดาแล้วเนี่ยพี่เอกก็เซตให้เขาเป็นพื้นที่ส่วนรวมในการจัดโต๊ะรับประทานอาหาร เพราะว่าถัดไปทางด้านหลังจะเป็นห้องครัว ออกจากห้องครัวมาก็จะเจอ ชุดที่เป็นชุดรับประทานอาหารนี้ได้เลย ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับคือห้องแรกก็เป็นโซนของชุดของทางคุณลูกละทีนี้ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่พอสมควรเหมือนกันก็พื้นที่ 5 เมตรคูณ5 เมตร ถัดจากห้องนอนมาก็จะเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม แขกที่มาใช้ก็ใช้ห้องน้ำด้านหน้าได้ หรือจะใช้ห้องน้ำด้านนี้ก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้กั้นเอาไว้ สามารถจะใช้จากภายนอกได้ พื้นที่ห้องครัวนะครับทีนี้ก็อยู่หลังบ้านเลย รับแดดทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็มีความจำเป็นเนาะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แนวยาวแล้วก็พี่เอกสร้างเต็มพื้นที่ มันมีส่วนที่ติดกับด้านนอกอย่างน้อย 2 ด้านทำให้สามารถดึง พวกอากาศพวกเวลาทำกับข้าวที่เป็นกลิ่นฉุนต่างๆเนี่ยก็ดึงออกนอกตัวบ้านได้ง่าย ด้านหลังก็เป็นโซนซักล้าง ทีนี้มีอยู่มุมหนึ่งที่เป็นมุมทางด้านทิศเหนือเนี่ยพี่เอกก็ใส่ในเรื่องของห้องนอน 3 ก็ไปห้องนอนนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่นะครับในส่วนที่เป็นห้องนอนจริงอยู่ที่ 5 เมตรคูณ5 เมตรนะครับส่วนที่เป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะครับก็ 2 เมตรคูณ4เมตร50นะครับก็เป็นโซนใหญ่เลย ตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยทางด้านเจ้าของต้องการนะครับจะให้ทั้งบ้านเนี่ยอาจจะใช้ตรงนี้ได้ก็คือเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าหรือถ้าใครจะปรับปรุงนะครับอยากให้เป็นห้องเก็บเสื้อผ้า walk in closet เฉพาะห้องนอนที่ 3 นี้ก็สามารถทำได้ แล้วห้องนอนที่ 3 มีความพิเศษก็คือ เรามีระเบียงที่เปิดมาทางสวนด้านกลางของตัวบ้านนะครับทำให้ห้องนอนที่3เนี่ย ก็ดูไม่อึดอัด ห้องนอนที่ 2 ก็เหมือนกันเพราะว่าเราก็มีระเบียงมีพื้นที่ที่เปิดโล่งออกมาจากตัวห้องนอนแล้วออกมาเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับอันนี้คือการจัดวาง layout ของพี่เอกก็คือพยายามคิดถึงการใช้งานเป็นหลัก คิดถึงในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ที่มันจะขยับขยายในอนาคต เพราะว่ายังไงซะก็จะมีอีกเจนหนึ่งด้วยซ้ำการที่จะขยายบ้านเนี่ยมันก็สามารถจะทำได้โดยที่ไม่ทำให้บ้านมันเสียรูปทรงจากปัจจุบันมาก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเติมเงินอะไรมากมายนะครับอันนี้คือภาพรวมของแปลนทีนี้เรามาดูในเรื่องของสีวัสดุตัวบ้านเนี่ยเป็นยังไง พอมันเป็นสไตล์มินิมอลเนาะพี่เอกก็ พยายามแต่งให้น้อยที่สุดแต่นะครับ ความต้องการของท่านเจ้าของบ้านก็คือ อยากจะมีลูกเล่นนิดหนึ่งนะครับพี่เอกก็อาจจะใส่ในเรื่องของระแนงที่ออกมาทางระเบียงด้านหน้าด้านข้างเพราะว่าจริงๆมันจะโดนแดดด้านตะวันตกด้วย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นแล้วก็ช่วยให้มันเกิดแสงและเงามากระทบตัวบ้าน แล้วก็เวลาที่แดดมันส่อง ถึงแม้จะเป็นทิศตะวันตก มันก็ติดในเรื่องของหลังคาด้านหน้านะครับทำให้บ้านเนี่ยมันไม่รับแดดที่จะมาโดนตัวผนังบ้านโดยตรง มันก็จะไม่ร้อนมาก เพราะมีระเบียงแล้วก็มีชายคารับนะครับแล้วพี่เอกก็เซตเป็นหลังคาจั่วนะครับบนหลังคาจั่วที่เป็นพื้นที่กว้างๆเนี่ยตัว 12 เมตรเนี่ยเวลาขึ้นจั่วมา volume ใต้หลังคาเนี่ยจะมีพื้นที่ใต้หลังคาค่อนข้างเยอะ จะทำให้บ้านเนี่ยมันไม่เกิดการแผ่รังสีความร้อนจาก ตัวหลังคาลงมาที่ตัวฝ้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างน้อยมันจะมีพื้นที่ให้ระบายอากาศจากท้องใต้หลังคา ออกไปบ้างแล้วก็ลมที่มันพัดจากใต้ชายคานะครับแล้วก็หวนขึ้นตรง volume หลังคาตรงนี้แล้วก็พาลมออกไปด้านนอกนะครับแล้วก็หลักใหญ่นะครับก็คือพยายามจะ keep ในเรื่องของโทนที่เป็นโทนสีอ่อนนะครับโทนน้ำตาลที่เป็นลายไม้แล้วก็เน้นสีขาวพี่เอกก็อาจจะแบ่ง step หลังคาเพราะว่าหลังคามันค่อนข้างใหญ่เนาะก็อาจจะแบ่งเป็นชั้นขึ้นมาทำให้บ้านเนี่ยมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือภาพรวมของ mood and tone ของตัวบ้านทีนี้มาดูเรื่องวัสดุโครงสร้างทั้งหมดนะครับโดยบ้านชั้นเดียวเนี่ยพี่เอกก็ใช้โครงสร้างขอสลอนะครับเพราะบ้านไม่ได้ยกพื้นสูงนะครับแล้วก็การใช้ขอสลอเนี่ยก็คุ้นชินแล้วก็ทำได้ง่ายตัวประตูหน้าต่างก็เป็นอลูมิเนียมนะครับประตูบานไม้ก็เลือกมาใช้ได้จะเป็นอลูมิเนียมลายไม้ก็ได้ผนังก็เป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนธรรมดาแล้วก็ทาสีง่ายๆไม่ค่อยมีลูกเล่นนะครับจะไปเล่นอีกทีก็คือเราสามารถจะเอาพวกผนังไม้เทียมมาแปะแล้วก็ทำสีซะเพื่อให้บ้านเนี่ยมันดู soft ๆลงดูไม่แข็งจนเกินไปนะครับหลังคาก็จะพิจารณาเป็น หลังคาโมเนียหลังคาไตรอนนะครับหลังคา single roof ได้หมดเลยอยู่ที่งบประมาณนะครับว่าใครมีมากมีน้อยจัดได้ตามงบประมาณเลยอยากจะ save หลังคาก็ทำเป็นไตรอนก็ได้มีงบขึ้นมาหน่อยก็เป็น CPAC โมเนียนะครับแล้วก็มีงบมากเลยก็เป็นตัว single roof อันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณเลยแต่ละตัวเนี่ยก็แพงลดหลั่นตามกันไปนะครับทีนี้ภาพรวมพี่เอกพูดหมดแล้วทีนี้พี่เอกจะสรุปให้ฟังนะครับในเรื่องของพื้นที่บ้านนะครับตัวบ้านทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่260 ตารางเมตรนะครับตีเป็นกรอบรอบนอกเลยเนาะตัวที่ดินที่จะใช้เนี่ยอยู่ที่104 ตารางเมตรนะครับเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำราคาค่าก่อสร้างนะปัจจุบันที่พี่เอกลองตีราคาดูคร่าวๆเนาะอยู่ที่ 3.2 ล้านบาทเดี๋ยวพี่เอกจะใส่ข้อมูลไว้เป็นคำอธิบายใต้คลิปนะครับเราจะได้มาแก้ไขให้มันเป็นปัจจุบันได้ในระยะเวลาหลังๆต่อจากนี้อาจจะสัก5 เดือน 6 เดือนเกิดมีราคาเปลี่ยนแปลงพี่เอกก็จะไปเปลี่ยนราคาให้จากนั้นที่ใครถามว่าราคาเท่าไหร่ก็ลองคลิกดูใต้คลิปได้ก่อนนะครับคลิปนี้น่าจะครบถ้วนนะครับใครมีคำถามนะครับทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวพี่เอกจะมาไล่เรียงตอบให้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ